สวัสดีทุกคนวันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกในการที่เราทำพอดแคสต์ แล้วเราก็จะมาเล่าเรื่องชีวิตของเรา ในการที่เราเจอประสบการณ์ต่างๆ เรื่องราวที่เราเรียนรู้ในช่วงเวลาที่ผ่านมา ตลอดทั้งปีทั้งปี สองพันสิบเก้า และปี สองพันยี่สิบ ซึ่งเวลาผ่านมามันก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเป็นบทโอ๊ย iPad แฮงแป๊บนึงนะ ก็เราก็เลยกลายเป็นไม่ได้เป็นพอดแคสต์แล้ว เพราะว่าที่อัดเสียงเราคือ iPad มันจะอัปเดต iOS สิบสามจุดห้า ณ วันนี้คือวันที่เท่าไหร่นะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภา ซึ่งก็เปลี่ยนแผนละกัน เราไม่เป็นพอดแคสต์แล้ว เราเป็นนั่งคุยกันเหมือนเดิม ก็ เราก็ได้เรียนรู้หลายๆอย่าง เช่น ว่าบางเรื่อง เราก็ต้องเอาใจเขามาใส่ใจเรา เราไม่รู้ว่าต่างฝ่ายของคนที่เรารู้จักกับเรื่องที่เราเกิดขึ้น ทั้งสองฝ่ายมันจะมีเรื่องแย่ๆ หรือเรื่องอะไรที่เกิดขึ้นแล้วเราไม่ ไม่อยากให้มันเกิดขึ้น มันกลับคิด แบบนึงนะ ก็แล้วก็มันก็มีเรื่องราวต่างๆ ที่เราไม่เคยรู้มาก่อน เรื่องราวที่เรารู้แค่ฝ่ายเดียว พอเรามารู้เรื่องของคนทั้งสองฝ่ายแล้วมาประมวลผลเอา คือพูดง่ายๆก็อย่าหูเบานั่นแหละ เพราะในเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตเราอ่ะ มันมีเรื่องราวเยอะแยะมากมาย ทั้งเรื่องที่แบบเรารู้เรื่องแค่ฟังความไปแค่ฝ่ายเดียว แล้วเราก็ตัดสินอีกคนอีกคนเป็นคนแย่ไปเลย ซึ่งในความเป็นจริงมันไม่เป็นอย่างนั้นเสมอไป เราต้องดู เราต้องดูว่าแต่ละอย่างเป็นยังไง เราต้องลองถามดูว่าความแต่ละฝ่ายอะ ในเมื่อเขาไม่ได้เป็นฝ่ายเล่าก่อน หรืออีกฝ่ายหนึ่งเล่า และอีกฝ่ายหนึ่งเล่า มันก็อาจจะไม่ตรงกัน หรือเพราะคนอะปกติก็อยากเป็นฝ่ายที่ตัวเองถูกอยู่แล้วถูกปะ เราอยากเป็นฝ่ายที่ถูกมากกว่าอีกฝ่ายหนึ่ง ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกว่าคนอยากจะเป็นฝ่ายถูก อยากให้คนอื่นๆมองว่าเราเป็นคนดี หรือว่าอีกฝ่ายหนึ่งมองว่าเราเป็นคนแบบไม่ดีอะไรเงี้ย ก็เรื่องราวต่างๆมันก็เลยเกิดขึ้นทั้งปีเลย มีทั้งหลายเรื่อง โดยที่เราบางเรื่องเราก็รู้ มันก็รู้หลังเหตุการณ์ทั้งนั้นแหละปกติอะ เราก็ต้องมานั่ง regret คำว่า regret เราทิ้งคำหนึ่งไว้ให้ regret แปลว่าเสียใจภายหลัง เป็นคำกริยา เป็น เป็น verb อะ เราแปลว่าการเสียใจภายหลัง ซึ่งเราก็ไม่สามารถเอาอะไรมาคืนได้ เอาคืนได้แล้วอะ อย่างเช่นว่าเราไม่ได้ทำโอกาส โอกาสต่างๆที่เราเกิดขึ้นอะ แล้วเราไม่สามารถเลือกมันได้ ไม่ได้ตัดสินใจให้ทันท่วงที ไม่ได้แบบให้อยู่ในเหตุการณ์ หรือตัดสินใจผิดๆไป ก็ใช้คำว่า regret ได้ อ่า แล้วก็ แล้วก็เรื่องที่ว่าแบบมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ข้ออ้าง อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะหาข้ออ้างมามากมาย เวลาเรามีปัญหาอะไรอ่ะ ก็เวลาคนมีปัญหาเขาก็จะหาข้ออ้างนู่นนี่นั่นมาสารพัด และในบางครั้งมันก็อาจจะจริงหรือไม่จริง ก็ได้ มันก็เป็นไปได้ มันเป็นได้ทั้งสองอย่าง คือเราก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาพูดมา มันเป็นความจริงหรือเปล่า แล้ว อันนี้ก็มีเรื่องต่างๆอีก ก็มีเอาไลน์เรื่องอื่นว่า อืม เรื่องที่เราเรียนรู้เพิ่มก็คือดื่มน้ำให้เพียงพอด้วย คือ stay hydrate คืออากาศในเมืองไทยอ่ะ มันแบบร้อนชื้น แล้วมันก็ร้อนมากๆ คือเราก็ต้องดื่มน้ำ คือต้องให้ร่างกายเรามีดื่มน้ำให้เพียงพอด้วย มันสำคัญมาก ไม่งั้นร่างกายเราก็จะขาดน้ำมากเกิน มันก็ไม่ดีถูกป่ะ แล้วก็เรื่อง growth mindset มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ เวลาเราท้อหรืออะไรอย่างเงี้ย เราจะลืมเรื่องนี้ไป หรือเศร้า หรือเครียด หรืออะไรต่างๆ เราจะลืมเรื่อง growth mindset หรือภาษาไทยเรียกว่ากรอบความคิดที่แบบเติบโตได้ คือเราต้องไม่ยอมแพ้ เราต้องมีความคิดที่ว่าเราสามารถพัฒนาไปได้เรื่อยๆ มันคือความคิดที่แบบบางคนก็จะบอกว่าไม่จริงอ่ะ เราแบบเราไม่เก่งวิชานี้ ไม่เก่งวิชานู้น เราไม่เก่งภาษานี้ ภาษานู้น ภาษานั้น หรือไม่เก่งภาษาอังกฤษ มันต้องมีความเชื่อก่อนว่าเราจะพัฒนาได้ ถ้าเราไม่เชื่อในความสามารถของตัวเองตั้งแต่แรก เราก็จะไม่สามารถมาพูดหรือมาใช้ภาษาได้ โดยที่เราจะมานั่งเครียดว่าฉันไม่เก่งนะ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็ไม่ดีถูกปะล่ะ ก็มีเรื่องกรอบความคิด แล้วก็มีเรื่องอาหาร Food is what bring people together ก็คืออาหารเป็นสิ่งที่ทำให้คนได้มาเจอกัน ได้แลกเปลี่ยนข้อมูล ได้อาหารเองก็สามารถเป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมได้ เช่นอาหารต่างชาติ อาหารแบบเม็กซิกันเอย อาหารไทย อาหารอะไร เรามีเรื่องเล่า มันมีเรื่องราวในการพูดคุย แล้วการกินข้าวด้วยกัน เราได้เจอผู้คน พบปะผู้คน ไม่ใช่แค่อาหาร ขนมก็ได้เครื่องดื่มอะไรเอ่ย มันทำให้เราได้เกิดบทสนทนามากขึ้นก็ได้ และในบาง และในบางครั้งชีวิตมันก็ไม่ยุติธรรมเสมอไปหรอก บางเรื่องเราก็รู้อยู่แก่ใจแล้วว่าใครเป็นคนถูก ใครเป็นคนผิด แต่เราก็ต้องทำเป็นเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น หรือเราโอเค ทั้งๆที่เราจริงๆเราก็ไม่โอเค แล้วก็มันก็มันมีเรื่องราวเกิดขึ้นเสมอไป เสมอเสมอไม่ใช่เสมอไป แล้วก็เอิ่ม ลองทำ ถ้าใครยังไม่เคยลองทำ ทำไอ้พวก sixteen personality เอ็ม บี ที ไอ หรือไม่ก็ Enneagram อ่าเรียกว่าอะไรนะ เก้ารัก คือมันจะมีลักษณะของ Enneagram เราแนะนำมากกว่า มันจะแบบอีกอย่างหนึ่งมันจะหาแบบ core weakness weakness กับ strength ของแต่ละฝ่าย คือแบบหมู่หนึ่ง ลักที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อะไรจะต่างกันยังไง เขาจะบอกเหตุผลว่าแบบคนจำพวกนี้จะต่างกับอีกจำพวกนึงยังไง ว่าแบบได้เรียนรู้และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นดู ก็เป็นสิ่งที่เราว่ามันดี สมมุติว่าแบบใครไม่รู้จัก ไม่รู้ว่าตัวเองมีจุดแข็งจุดอ่อนอะไร ก็ลองไปเข้าไปลองทำดูได้ แล้วก็มีเรื่อง เอิ่ม Enneagram ไปแล้วแบบนึงนะ เออ มันมีเรื่องหนึ่งที่ยากมากๆสำหรับเราเองด้วยซ้ำก็คือ if they don't know you personally, don't take it too personal ก็คือถ้าเขาไม่ได้รู้จักเราจริงๆอ่ะ อย่าเอาคำพูดเขามาคิดมาก ซึ่งเราเองก็ยังทำไม่ได้เท่าไหร่ เพราะเราเป็นคนที่คิดมาก ยอมรับว่าเป็นฝ่ายที่คิดมากมากเลย ซึ่งจริงๆก็ต้องเขียนมันออกมาในไดอารี่ แล้วก็ระบายมันออกมาบ้าง เพราะว่าคนเราจะเก็บความรู้สึกของตัวเองได้มากขนาดไหนกันเชียว ถ้าไม่ได้พูดออกมา หรือได้เขียนออกมา งั้นเครียดตายก่อนพอดี ว่าด้วยเรื่องไดอารี่ อันนี้คือไดอารี่ของเรา เราได้เป็นของขวัญวันเรียนจบม หก ตั้งแต่สองปีที่แล้ว คือปี สองพันสิบแปด ตอนนี้ก็ สองพันยี่สิบ แล้ว เนี่ย เราเขียนไว้เท่านี้แล้ว สองปี เราไม่คิดว่าเราจะเขียนเยอะขนาดนี้เหมือนกัน มันมีเรื่องเครียดเยอะแหละ ปกติเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน เรื่องที่เราอยากจำ แล้วเรื่องที่เราเป็นบทเรียน เราก็จะเขียนไว้ แล้ว แล้วอย่างน้อยเราจะได้กลับมาอ่านได้ว่าเรามีข้อผิดพลาดอะไร เพราะทุกคนก็มีข้อผิดพลาดอยู่แล้ว we all have flaw แล้วเราก็จะต้องเรียนรู้ flaw flaw แปลว่า F L A W เป็น เป็นคำ เป็นคำ เป็นคำนามหรือเป็น verb ก็ได้ แปลว่าแบบตำหนิอะ มีข้อบกพร่อง อืม แต่คำว่า flaw ก็นั่นแหละ คิดว่า การที่คนเรามีตำหนิมันก็เป็น มีข้อบกพร่องทุกอย่าง เราก็เลยเรียนรู้ที่จะพัฒนาไง เหมือนที่เราพูดว่า growth mindset ซึ่งมันก็สำคัญมากๆกับการที่เราได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน เรียนรู้ผู้คน ได้เจอผู้คนมากมายในชีวิตเรา ได้เรียนรู้จากกันและกัน ต่อให้เธอคิด เราคิดว่าเรา เราอาจจะดีกว่าเขา แต่เราก็ไม่ได้ดีกว่าเขาในทุกเรื่อง มันมีข้อดีข้อเสียต่างกันไปในทุกๆคน เราก็เรียนรู้ที่จะพัฒนา ให้เราเติบโตมากขึ้น แล้วก็ ไม่ไปเป็นภาระให้ใคร พยายามที่จะ พัฒนาตัวเองแบบไม่หยุดนิ่ง แล้ว ชีวิตมันก็จะดีขึ้นแหละ แล้วก็เรื่องการจัดการความเครียด ซึ่งเราเองก็บอกได้เลยว่ามันเป็น struggle ของเรา คือเป็น struggle struggle ภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะ struggle แปลว่าแบบ make forceful เป็นได้ทั้งคำ เป็น verb กับคำนามทั้งคู่ก็เป็นกริกริยาหรือนามได้ทั้งคู่ แปลว่ามันแบบต้องใช้พลังอะแบบดิ้นรนอะต่อสู้อะเราต้องแบบแข่งขัน struggle is real เหมือนแบบมันแบบมันคือความจริงว่าแบบเรา มันแปลว่าแบบความยุ่งยากอะการต่อสู้ว่าแบบเราแบบ ต้องใช้ความพยายามในการทำมากๆ อย่างเช่นการเรียนแบบวิชาต่างๆที่ยากก็นับเป็นว่า struggle ได้ อืม เราก็มีคำไหนที่เราพูดไปแล้วนะ regret flaw struggle แล้วก็ growth mindset ด้วย ที่เราเรียนรู้ และเราก็หวังว่าสิ่งที่เราพูดไป สิบเอ็ด นาทีนี้จะมีประโยชน์ให้กับคนฟัง โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย